ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Thai War Machines ช่องที่เราจะพาทุกคนไปสำรวจเทคโนโลยีด้านกลาโหมที่ล้ำสมัยที่สุด และอาวุธยุทโธปกรณ์ที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามสมัยใหม่ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในระบบอาวุธที่ถูกจับตามองมากที่สุดในอนาคตอันไกล นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก RBS สิบห้า MK3 รุ่นใหม่ล่าสุดขีปนาวุธที่ถือว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญในด้านพลังการโจมตี ความแม่นยำ และความสามารถในการปรับตัวสำหรับประเทศไทยและกองทัพต่างๆทั่วโลก RBS สิบห้า MK3 รุ่นใหม่นี้คือการผสมผสานประสบการณ์หลายทศวรรษเข้ากับความต้องการของยุคสงครามสมัยใหม่อย่างแท้จริง ตระกูลขีปนาวุธ RBS สิบห้า มีประวัติยาวนานเริ่มต้นถูกพัฒนาโดยบริษัทซาบของสวีเดนตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านเรือที่น่าเชื่อถือมากที่สุดในโลก พัฒนามาเรื่อยๆทั้งในด้านระยะยิงระบบนำวิถีและความสามารถในการโจมตีได้ทั้งเรือรบและเป้าหมายบนบกด้วยความแม่นยำสูง จนมาถึง MK3 รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ถือว่าเป็นการยกระดับครั้งใหญ่สำหรับประเทศไทยที่มีชายฝั่งยาวและต้องปกป้องน่านน้ำกว้างใหญ่ ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้อาจกลายเป็นกำลังหลักสำคัญในอนาคต สิ่งแรกที่โดดเด่นของ สองพันยี่สิบหก RBS สิบห้า MK3 คือเรื่องระยะยิงรุ่นก่อนหน้านี้ก็ทำได้มากกว่า สองร้อย กิโลเมตรแล้วแต่รุ่นใหม่เพิ่มระยะได้ไกลกว่าเดิม ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายไกลเกินเส้นขอบฟ้าได้อย่างง่ายดาย สำหรับไทยการมีขีปนาวุธที่ยิงได้ไกลขนาดนี้คือข้อได้เปรียบมหาศาลในการป้องกันทะเลและน่านน้ำ สิ่งต่อมาคือความแม่นยำที่พัฒนาก้าวกระโดด RBS สิบห้า MK3 ใช้ระบบนำวิถีด้วย จี พี เอส Inertial Navigation และเรดาร์แบบใหม่ที่ต้านทานการรบกวนได้ดีมาก แม้ศัตรูพยายามก่อกวนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังสามารถปรับเส้นทางได้ระหว่างบิน และเลือกเป้าหมายสำรองได้ทันที เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผู้บังคับบัญชาอย่างมาก อีกจุดแข็งคือความหลากหลายในการใช้งาน RBS สิบห้า MK3 ไม่ได้จำกัดแค่การโจมตีเรือแต่ยังสามารถทำลายเป้าหมายบนบกได้อย่างแม่นยำอีกด้วย สำหรับกองทัพเรือไทยนี่คือข้อได้เปรียบมหาศาลเพราะไม่ต้องลงทุนซื้อขีปนาวุธหลายแบบ เพียง MK3 รุ่นเดียวก็ใช้งานได้ทั้งโจมตีทางทะเลและทางบก ดีไซน์ตัวขีปนาวุธก็ถูกออกแบบมาเพื่อยุคใหม่ มีการลดพื้นที่สะท้อนเรดาร์ทำให้ตรวจจับได้ยาก และยังบินต่ำเลียบผิวน้ำเพียงไม่กี่เมตรทำให้แทบเป็นไปไม่ได้ที่เรือรบฝ่ายตรงข้ามจะตรวจจับและสกัดกั้นได้ง่ายๆ เมื่อเข้าใกล้เป้าหมายมันยังสามารถเปลี่ยนทิศทางการบินอย่างรวดเร็วเพื่อหลบหลีกระบบป้องกันของศัตรู เพิ่มโอกาสในการโจมตีสำเร็จสูงกว่ารุ่นก่อนๆ ในด้านหัวรบ RBS สิบห้า MK3 บรรทุกหัวรบแรงระเบิดสูงน้ำหนักกว่า สองร้อย กิโลกรัมเพียงลูกเดียวสามารถทำลายเรือรบขนาดใหญ่หรือสิ่งปลูกสร้างที่มั่นคงได้ทันที ในการรบทางทะเลแค่ยิงโดนครั้งเดียวก็สามารถเปลี่ยนสมดุลขององค์การสู้รบได้ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ RBS สิบห้า MK สาม สามารถยิงได้จากหลายแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นจากเรือรบป้อมยิงชายฝั่งหรือแม้กระทั่งเครื่องบินซึ่งหมายความว่าไทยสามารถติดตั้งทั้งบนเรือฟริเกต ป้อมชายฝั่งที่ป้องกันอ่าวไทยและทะเลอันดามัน เพิ่มชั้นป้องกันที่ซ้อนกันหลายระดับ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังถูกออกแบบให้ทำงานในระบบเครือข่ายสมรภูมิ สามารถรับข้อมูลเป้าหมายจากโดรน เครื่องบินลาดตระเวนหรือดาวเทียมได้ไม่จำเป็นต้องใช้ข้อมูลจากเรือที่ยิงเพียงอย่างเดียว สิ่งนี้ทำให้ไทยสามารถสร้างระบบรบที่เชื่อมต่อกันเต็มรูปแบบ หากมองในเชิงยุทธศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นภูมิภาคที่หลายประเทศกำลังเร่งสร้างขีดความสามารถทางทะเล ทั้งเรือดำน้ำและขีปนาวุธระยะไกล สำหรับประเทศไทย RBS สิบห้า MK สาม จะไม่ใช่แค่เครื่องมือป้องกันแต่ยังเป็นพลังยับยั้งที่จะทำให้ศัตรูคิดซ้ำก่อนจะเข้ามาคุกคาม ลองจินตนาการถึงสถานการณ์ที่มีเรือรบไม่เป็นมิตรเคลื่อนเข้ามาใกล้น่านน้ำไทย ไทยตรวจพบจากระบบเฝ้าระวังระยะไกล ป้อมยิงชายฝั่งและเรือฟริเกตที่ติดตั้ง RBS สิบห้า MK สาม เตรียมพร้อมเมื่อเป้าหมายเข้ามาในระยะขีปนาวุธถูกยิงออกไปพร้อมกันหลายลูก บินต่ำเลียบคลื่นด้วยความเร็วสูง แม้ศัตรูพยายามใช้การรบกวนหรือระบบป้องกัน ขีปนาวุธก็ยังสามารถหลบหลีกและเข้าถึงเป้าหมาย เรือรบศัตรูถูกทำลายก่อนที่จะเข้าใกล้ฝั่งไทย การสู้รบจบลงภายในเวลาไม่กี่นาที สำหรับประชาชนไทยการมีระบบป้องกันที่แข็งแกร่งแบบนี้คือความมั่นใจในความมั่นคง ทำให้ประเทศสามารถมุ่งไปที่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมได้โดยไม่ต้องกังวลภัยคุกคามจากภายนอก RBS สิบห้า MK สาม ไม่ได้เป็นเพียงแค่ขีปนาวุธธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การปกป้องอธิปไตย และการเข้าสู่ยุคใหม่ของกองทัพไทยที่จะก้าวทันโลก และนี่ก็คือการเจาะลึก สองพันยี่สิบหก RBS สิบห้า MK สาม รุ่นใหม่ล่าสุดหากเพื่อนๆสนใจเทคโนโลยีทางการทหารและอยากติดตามข้อมูลเครื่องจักรสงครามล้ำสมัย อย่าลืมกดติดตาม Thai War Machines แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอบคุณที่รับชมครับ